แล้วมันเป็นสีอะไรบ้างอะครับลูก
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบก่อนเหยียบก่อนอาถนัดอันเปาใช้สีดำมันก็เลยดำหมดเลยเห็นปะ สีดำมันเอาไว้ทาลูกตาอย่างเดียวไม่ใช่หรอ ตาอันเปาก็มีสีดำใช่ไหม ใช่ป่ะ เออตามันต้องเป็นสีดำสิลูก
อะไรแต่ว่า
นั่งลงดีๆ อืม สบายครับ ชอบไหม
เรามองไม่เห็นตาเลยอ่ะ
ก็อันเปาทำตามันแดงไปแล้ว เปาต้องทาตามันตรงนี้สิ เออ แค่อันเดียวนิดเดียว เออ แล้วก็ล้างพู่กัน ตามันสีดำ ตรงอื่นมันก็ต้องเป็นสีอื่นสิลูก เนี่ยดูสีตาแม่เป็นสีอะไร สีดำเห็นไหม ไดโนเสาร์ก็ต้องตาสีดำสิ เออ แล้วตรงอื่นมันก็เป็นสีอื่นไงครับลูก ไม่เอาสิ จะมาจุ่มนี่แล้วก็เออระบายสิ แกะสีขาวไหมแม่ว่า ไดโนเสาร์สีอะไรอ่ะ นะ
แม่เอาเนี่ยออกให้ผมได้ไหม
เอาอะไรออก
ก็ล้างออก
เราก็ล้างอย่างนี้ไง คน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 อย่างนี้ เราก็อย่าจิ้มสีดำอีก สีดำมันเอาไว้แค่ทาตานี่ ล้างให้สะอาดมันจะเป็นสีนี้ดู เออ ล้างพู่กันให้สะอาดแล้วเป็นสีอย่างนี้เลย สีน้ำตาล บราวน์ ต่อไป สีอะไร สีแดง อ๋อ ไดโนเสาร์ตัวสีแดงใช่ไหมครับ โอเค
อันโอ้โอ้เออ
ไดโน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยล้าง อ่ะ เดี๋ยวเลโก้เปิดนะ เออ ทาครับ หมุน หมุน จับมันหมุนไปหมุนมา ทาหน้ามันได้แล้ว อ่ะ ต่อไปทาตัวมันมั่ง เออ อ่ะ อืม ระบาย